สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะมาเล่าประวัติของหนอนสะพานและหนอนมรณะมองโกเลีย พร้อมแล้วไปชมกันเลยค่ะ Bridge Worm หรือหนอนสะพาน เป็นสัตว์ในตำนานทางอินเทอร์เน็ตที่ถูกสร้างขึ้นโดย Trevor Henderson เมื่อวันที่ 14 สิงหาคม ค.ศ. 2019 มันมักจะซ่อนตัวอยู่ใต้สะพานอื่นๆ พวกมันรู้จักในการใช้ใบหน้าที่น่ารักและเศร้าของมัน เพื่อล่อเหยื่อแล้วกินเหยื่อของมันอย่างเอร็ดอร่อย เทเวอร์ระบุว่าหนอนสะพานมักจะล่าสัตว์ในตอนกลางคืน และในสถานที่ร้าง เพื่อหลีกเลี่ยงในการถูกค้นพบในระหว่างการล่า ลักษณะของหนอนสะพานจะมีสีขาวตัวใหญ่ มันมีนิ้วคล้ายกระดูกมนุษย์ แต่มีความยืดหยุ่นมากกว่า หน้าของมันมีสองชั้น ชั้นแรกคือด้านนอก เป็นใบหน้าปลอมที่มีรอยแยกสีดำเล็กๆเป็นแผ่นพับ มันจะสร้างใบหน้าที่น่ารักและเศร้าของมันเพื่อลวงเหยื่อ เช่นมนุษย์และสัตว์ขนาดเล็กเข้ามาหามัน ส่วนด้านในภายใต้แผ่นพับ มันจะเผยให้เห็นใบหน้าที่น่ากลัวของมัน มันมีฟันที่เหมือนมนุษย์ 36 ซี่ จมูกนั้นคล้ายของมนุษย์ แต่มีข้อบกพร่องบางอย่างคือดวงตาของหนอนสะพานนั้นจะเยื้องไปมาไม่เท่ากัน โดยปกติแล้วแผ่นพับนี้จะเปิดขึ้นเมื่อไล่ล่าเหยื่อของมัน มันกินเหยื่อของมันโดยการบีบกะโหลกและกระดูกสันหลังของเหยื่อ ก่อนที่จะฉีกเหยื่อออกมาครึ่งหนึ่งและเลียด้วยลิ้นของมัน มันมีความเร็วในการวิ่งประมาณ 25 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และมีความทนทานและความใหญ่ที่น่าเหลือเชื่อ ระยะทางที่ปลอดภัยจากหนอนสะพานอยู่ในช่วง 30-50 ฟุต ขึ้นอยู่กับความหิวของหนอนสะพาน บนทวิตเตอร์ Trevor Henderson โพสต์งานศิลปะของ Bridge Worm และเรียกพวกมันว่านักบุญอุปถัมภ์ผู้หิวโหยชีวิตแห่งสถานที่มืด ส่วนหนอนมรณะมองโกเลีย หรือ Mongolian Death Worm คือสัตว์ประหลาดที่เชื่อว่ามีรูปร่างคล้ายหนอนหรือไส้เดือนขนาดใหญ่ อาศัยอยู่ในทะเลทรายโกบีในมองโกเลีย ลักษณะของหนอนมรณะมองโกเลียมีความยาวประมาณ 2-5 ฟุต หรือยาวและใหญ่ได้มากกว่านั้น มีลำตัวสีแดงคล้ายเลือด ลำตัวคล้ายไส้กรอก และเป็นปล้องๆมองเห็นชัดเจน แทบแยกไม่ออกระหว่างหัวกับหาง เป็นสัตว์ดุร้ายกินสัตว์อื่นๆ ด้วยการโจมตีเป็นอาหาร โดยการพ่นกรดกำมะถันสีเหลืองใส่เหยื่อ รวมถึงมนุษย์ได้ อีกทั้งยังเล่ากันว่า มันสามารถปล่อยกระแสไฟฟ้าเพื่อสังหารเหยื่อ คล้ายปลาไหลไฟฟ้าที่พบในลุ่มแม่น้ำอเมซอน ในอเมริกาใต้ได้อีกด้วย มีเรื่องเล่ามากมายเกี่ยวกับหนอนมรณะมองโกเลียของชนพื้นเมืองที่อาศัยอยู่ในทะเลทรายโกบี เช่น มีเรื่องเล่ากันว่าขณะที่อูฐเดินผ่านข้ามทะเลทราย อูฐตัวหนึ่งได้เดินเหยียบหนอนมรณะมองโกเลียเข้า มันก็ระเบิดตัวออก พร้อมกับพ่นสารพิษบางอย่างใส่ ทำให้ขาของอูฐเป็นรอยแผลไหม้ หรือชายเล่ร่อนกลุ่มหนึ่ง ขณะเดินข้ามทะเลทราย ชายคนหนึ่งในกลุ่มก็เจอกับหนอนมรณะมองโกเลีย เมื่อเดินเข้าไปใกล้มันก็ปล่อยกระแสไฟฟ้าเข้าใส่จนชายคนนั้นเสียชีวิตทันที และเมื่อคนอื่นๆวิ่งเข้าไปช่วยก็เจอแบบเดียวกัน จนเสียชีวิตทั้งหมด และมีผู้เหลือรอดชีวิตมาได้เพียงคนเดียวเท่านั้น หรือชายผู้หนึ่งที่อ้างว่าเมื่อตนอายุได้ 12 ขวบ ขณะที่ต้อนฝูงแกะอยู่ ทันใดนั้น แกะตัวหนึ่งก็เกิดอาการหวาดกลัวเมื่อเจอกับหนอนมรณะมองโกเลีย เขาได้เข้าไปใกล้มันอย่างกลัวๆกล้าๆและใช้ไม้เขี่ยดู ปรากฏว่ามันยกส่วนหัวขึ้นใส่ทันที เขาตกใจและวิ่งหนีไป ชายคนนี้อ้างว่าเขาเห็นมันมีอวัยวะเหมือนตาเล็กๆอยู่ด้านข้างด้วย แต่กลับไม่เห็นอะไรที่จะมองออกว่าเป็นส่วนปาก นับว่าเป็นรูปลักษณะของหนอนมรณะมองโกเลียที่แตกต่างออกไปจากที่เล่าๆกันมา และยังมีความเชื่อว่าหนอนมรณะมองโกเลียชอบกินพืชทะเลทรายมีพิษ ชนิดหนึ่งที่เรียกว่ามาโย ทั้งหมดนี้คือประวัติของหนอนสะพานและหนอนมรณะมองโกเลียค่ะ เพื่อนๆว่าหนอนสองตัวนี้ตัวไหนจะน่ากลัวมากกว่ากัน ลองคอมเมนต์กันมาเล่นๆได้เลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆอยากให้เล่าเรื่องอะไรหรือประวัติของใคร สามารถคอมเมนต์กันได้เลยค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย